สวัสดีค่ะลุงเคนทำอะไรคะ ลุงเคนเป็นยัง
โอ้คิดอยากตำบักม่วงยำยำมะแรงครับผม
โอ้เต่างอนยังไม่เรียกไปขี่ไรขี่เฮียเลย
จัก
เป็นยังค่ะแพ้ท้องบ่ค่ะ
อาการแปลกๆอยู่ แพ้ท้องว่าเนาะ
แพ้ท้องแทนป้าแจ๋วปะที
แพ้ท้องแค่ประเจ้าบ่เนาะ บ่คิดอยากแค่นี้เขาจะคิดอยาก
โอ้บักม่วงอ่ะพี่น้องว่า ม่วงเนี่ยนี่มันมันบอกคุณเพอได้บักม่วง ตำค่ะ ตำเคลียร์เลยเด้อ
ม่วงเถิดครับ คิดอยากบักม่วงอาการแปลกๆแล้วเนี่ย
เสียค่ามาดูที่ลุงทำอะไรถามที่ลุงครับทำอะไรครับ อะไรครับ
หาป้าวาซาน หาป้าครับ
ยุงเนี่ยลูกเนี่ยยุงเนี่ย
หาป้าครับ
ถามที่ลุงทำอะไรน่ะ
ลุงทำอะไรครับ
ลุงมะม่วง เอ๊ะใครโทรมา
ลุงทำอะไรครับ
ถือให้
เอ๊ะ อันนั้นโทรมาบ่
หาป้า
ฮัลโหลไอ้
ยัง
โอ้กำลังตำบักม่วงเยอะครับ
ไป
ลุงเคียนแพ้ท้อง
ลุงเคนแพ้ท้อง
ลุงเคียนแพ้ท้องต้องเอาหน่อย
ไป
เกียวจีมีน้องบ่
เพื่อจะมีน้องเหรอลูก
กำนอกยาพ่อน่ะนะเสียเงินนะ
ท้องท้องกับสาวผมสั้น
ไปคือว่าแนวนั้นเด้อ
มารับผิดชอบเด้อ
ว่า
สาวผมสั้นน่ะมารับผิดชอบเด้อ
ลงมาเฮ็ดขั้วเถอะ
แมวเก็บเสียงมีแมวอ่ะ
ใช่แล้ว
โอ้เลี้ยงวัดครับ
สวัสดีครับ
ยุงเนี่ยลูกเนี่ย
เอาว่าเรียนเรื่องง่ายครับ
โอ้ยอยากไปอยู่อยากไปสอนหวก
เมียอยู่พี่แมว
มีบอมีหวกบอ
น้ำกำลังพอดีเลยครับสมัยนี้
โอ้ยอยากไปอยู่เนาะ
บ้านเขาที่อาวุธอะไรครับ
เบิ่งเสียเสียให้กำลังใจลุง
อืม มือใดสีมา อู้
แล้วครับผม
มือใดสีมา
โอ้ โอ้ยบุกันในมืออยู่พี่แมว ผมเขียนว่าจะพาไปกลางเดือนนี้ว่าสั่นมันผมจะสิเลี้ยวเวียกว่า
โอ้จะเป็นเพิ่นเวียกหลายเนาะ ไปพักผ่อนในเด้อ
นี่ก็หาเดียวเวียกคือหลายครับ
ครับ
ถามที่ลุงครับจะทำอะไร
เสียงโคกกับสาก โอ้โห ปงเลงปงเลง
พี่แมวกินสมคำเดียว
หืม
กินสมคำเดียวครับ
แล้วทองแล้วทองไอ้เชี่ยแล้วแผ่ทองยังไง เมียต้องมาคิดอยากเนาะเบิดมือกับบ่กินไม่กินอย่างย่ำคำ ย่ำทองสีไร
ได้ยินแต่เสียงย่ำปอกปอกเอาผู้ใดย่ำหยังย่ำหมักม่วงต่ำ
เอา ตักถอเอฟซีอยากเขียน
มา
อืมนี่นะคะ น้ำยายใหญ่
ตำบักม่วงเฮิมครับ
เอ้ย
เอาเด้อไอ้ไอ้เดี๋ยวโทษเลยน้ำไม่สั่น
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีลุงหน่อยก่อนเนาะสวัสดีครับผม
เกียวสวัสดีครับ โอเคคร
อืมั
บเกียวกินไหม
สุดยอดเลย ไปเกียวไปลูกไปกินครับ
ไป
อ
โอเคืค่ะ
มเสร็จแล
นี่
แค่นี้นะคะบ๊าย
้ว
สวัสดีครับ
บาย
บ๊ายบา
จุ๊บจุ๊บ
ยจุ๊บจุ๊บ ไง
อื
อาป้า
ม
ป้าเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ พี่น้องก็เบอร์กันนี่ ที่พักของในโตเกียว วันนี้เมนูผัดข้าวนะคะให้เด็กๆนะคะ น้อง นะคะ ผัดของง่ายๆจ้ะใส่ไข่ อืม ผัดข้าวนะคะ แค่ร้อนกับเบิร์ด วันนี้เราใส่ไข่เฉยๆ ใส่ไข่ ผัดข้าวให้ หลานๆข่อยพี่น้อง วันนี้เข้าครัวทั้งวันนะคะคุณลุงคุณลุงเคนถ่ายคลิปให้นะคะ นี่ ผัดข้าวให้คุณปลายเกียว ใส่ไข่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าโตเกียวจะกินเยอะไหมนะคะเพราะว่าคนคนมาเข่าที่ที่ป้าพัดให้พี่น้องคนชอบข้าวผัดที่ป้าทำมันอร่อยมากนาริตะก็ชอบนะคะแต่คุณหมูต้องสีจะใส่กุ้งน้ำมันนี่กุ้งเบิดไม่ได้ใส่จ้า ใส่แต่ไข่ก็พอแล้วค่ะ โอเคค่ะ
เอ้ยสองยายเฮ็ดอีหยังน้อนี่
ล่างเฮ็ดจ้า
สายคืออยากไปแท้ ได้หลายอยู่บ
มันมามันหลายก็อยากไปนี่ละ
่
นี่ละทำนี่ละในแกงนึงอยู่ดอก
ส่วนเฮาไปนำพุ่นเด้ คันแม่นข่อยบ่ค่าเฮ็ดธุระนี่ข่อยหลงไปนำนี่
มัวหลายก็ไปกันเนาะ
อืมพี่น้อง อุ้ยมันดอกงามอยู่เด้ล่ะล่ะ
งามค่ะเรียน
เอาดอกน้อยก็มีคือเก่าดอกใหญ่
งามเยอะ อยู่
โอ้ยอยู่
ที่ละ
ก็มีคือเก่า
ในขี้ดินพุ่นเพราะบิลี่นี่ก็มี
เออ เอาอันพวกกันอยู่ฟังห้องเขาจะให้คนนอนได้ที่ดิน
เฮ้
มันสิเกิดหลายหม่อง
บ้านเฮาเขาเจ้าได้หลายบ่สมมื้อนี้
ถ้าเจ้าได้อยู่เด้
ที่อีได้บักหลายว่าซั่น
เจ้าผู้พ่อหมู่ก็ได้
เออผู้พ่อหมู่คนบ่ทันเก็บก็ได้ผู้พ่อขี่เก่าก็บ่ได้ แต่ตะไผสิย่างตรง
อันนี้มีแต่
ปลาสองพันไลพี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะพ่อที่เก่า
หมู่เจ้าหมู่ข่อยไปเก็บซัวหมู่ข่อยสิได้หลายๆให้หมู่เจ้าได้เบิ่งคลิปนั่นบ่
ย่างเบิดมื้อ
เอ้ย
หอบ
มือมันก็ได้ยุ่นละมือบ่มันก็บ่ได้
สวยโพด
อันนี้ก็ไปบางเที่ยงนี่เนาะ
เอาแม่นสมบัติว่าจะไปแต่เจ้า
รอดไปล่ะ
วานโทรหาข่อย
ไปตื่นแต่ตีสามหนึ่งเขาก็อยากไปหลาย ปานตื่น
หัวบ่อยู่
กะเฮ็ดน้ำลูกไปโรงเรียนแล้วบาน
อยู่ก็ถามว่าไปอยู่บ่
อยากไปอันอยากไปไปเก็บเห็ดขมเสยไปเก็บเห็ดขมเสยอยู่หุ่นเก็บเห็ดขมมากอะมาล่างเห็ดขมก็มา
ไปอยู่บ่
ผู้ใดมา
ขาย
ได้อยู่ก็ได้มึงด่าตัวน่ะ
ย่ายย่องจะบ่ได้ไปเก็บเฮ็ดบ่มื้อนี้
สั่นนะ เอาได้อยู่แล้วก็ยังสั่นนะ
เอาไปสอน
ตอนไหน
ส่งแล้วเฮียจ้ะ
ก็จะไปก็ไผ่ย่าย ได้ว่าล่ะนั่งนานอ่ะ
หากินแน่มัน จะได้หลายอยู่ว่าย่ายยิ่งเฮ็ดปวก อุ้ย
ได้หลายเถอะนะ
เจ้เพ่งสอง
เอียดได้สี่โลกว่า
เว้ย
ที่หลายเถอะนะ
เบิ่งย่ายตอมได้
ที่คอยได้แปดโลคุณ แปดโลได้
นี่เลยพี่ก็รุ่นนี้ละนี่นี่นี่ เจ้าเจ้า
ผู้ใดไปมานก็ได้เนาะขี่เก้าบ่หรือหมู่ใหม่
ไปสวยเขาเจ้าไป
ไปก็ไปสวนมุ้เจ้าไปตีไหน
ทุกคนไปแจ้งคุณแล้วบ่ได้ใจใส่แล้วไปรถไถ
ไปแจ้ง
ไปรถเพิ่นอัน
ไปแก่งให้กูไปไปอยู่เด้
ไปเที่ยงจังมูข่อยยังได้ไป อันอยากไปก็ไปตัว ไปก็ไม่ได้แต๋วสามคนแขนแขนมาสิเปียวเฮ็ดแขนแขนสามคนก็
อันนี้ได้เท่านี้
บ่พอได้
เท่าไหร่
กันนี่นะได้บานพอดีอันแม่แต๋วเราก็บ่ได้
มึงบ่ได้บ่คือจะไปสอน
บ่ที่นี่เพิ่นว่ามีไข่
ใส่ไข่มัน
ไข่อันอยู่ไสอันอันนี้โตมากกับ
ใส่ได้ยักโตมาตัวนึงเดียว
ไข่อันอยู่ไสสิไปไส นี่หน้ามันลง
มันดวงมันเอาบ่แห้ง
เออ มันเอา
มันไต่เอาบ่แห้ง
มันไต่เอาโตมันมันบ่เอาไข่
แม่มันไต่เอาบ่แล้ว
ยังสิเรียนกันมีเด้
ไปกินข้าวนี่หมกป่าพี่น้อง หมกป่านี่หมกป่าไข่เด้ ไข่ไข่อีหลี หมกป่าไข่ยั่วๆตัวนี้คือไข่คักแท้ บ่ปิ้งเหมือนกัน
จ้ากำมองกำมองเราบ่ได้เรื่องก็ว่ามันของเลยว่าไข่มัน
อร่อย หมกป่าแกงหวาย แล้วก็แกแกงให้ไข่ โอ้ยแกงให้เปรี้ยง
แกงแกง
ไอ้หมูจักบ่
กินผักกระถินน่ะเหม็นปาก จ้าก็แซ่บ เจ๊ย่าออกมากินข้าวอยู่บ่ หืม
กินแล้วเมียนอน มาก็เลยบ่ได้
เอาที่นี้
ขนม แม่หมอนมาฝากขนม
เอาหยังก็ฝากลูกเขย
หมกเห็นกับแกงหวาย
ในหมกเห็นกับแกงหวาย
เฮ้ยเปิดประตู
ฝากอัน
เดี๋ยวมันแรง
ต่อมน้อยพี่น้อง
ที่ไหวยังไม่มีอ่ะเด็ก
ปล่อยเถอะ
บอกว่าพ่อขี่รถมาไปใส่คนอยู่
หมูเขาเมื่อแต่หอยหาดแล้วตัว
เขาเมียเลย
แม่
คือว่าสิเมื่อน้ำเขาสั่น
บอดี้
เอาวีมาแม่วี
เอาน้ำไม่แม่นะ
มาหน่อยให้แม่ก่อนแม่แก่เลยเด้อ มาเลยแม่แก่
คือว่าสิไปหาไอ้พัด
แม่อีหยัง อีหยัง อีหยังเนี่ย
เสียบนบังไฟ
มึงไผบัง มึงไผเหยียบ
หนูใส่รถฉันหนูใส่
เว้ย
เบิ่งเอียงเบิ่งเอียงเบิ่งเอียงมันเป็นยังไง
มันน่ากลัวนะ ป้าโทษ ไอ้แล้วก็เห็นเด็กๆไปว่า เออแม่
มีผมพอดีมาแม่
ฮะ
มีผม
ยังกล้วย อะไรยังจี กล้วยดี อะไรยังจีมันบาป อะไรยังจี
กลางไหล
มันได้สามตัว น่าจะไปใช้แบบนี้ ฮะ ไม่เห็นได้ อ๋อแม่ไปแม่เอามาให้ไอ้เตยได้ มาเข้ามาน่ะ
เต้ย
ฮะ
มาพี่น้อง
มาไป
กินข้าวอิ่มอ่ะ
ไปเล่นห้องไม่ได้ไปเล่นได้ยังอย่าให้เด้
อร่อยมากค่ะ โอเคพี่น้อง มื้อนี้ไปสอดใส่อีกเนาะสามสาว มาค่อยดูนะคะ